มาดูสวิตช์ไฟฉุกเฉิน สวิตช์ไฟผ่าหมากกันนะครับ มันจะมีสายอยู่สามเส้น สายไหนต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูโดยละเอียดเลยนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ กดเข้าไป มันจะจมนะครับ เห็นไหมกดติด กดดับนะครับ กดอีกทีนึงมันจะลอยออกมานะครับ ขาจะยาวขึ้น ขาสั้น ขายาวนะครับ ขาสั้นเนี่ยติด ขายาวดับนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันเสียหรือเราอยากรู้ว่าขาไหนมันต่อขาไหนนะครับ มีวิธีเช็คยังไงนะครับ ใช้มิเตอร์จับก็ได้นะครับ แต่ผมจะผ่าให้ดูข้างในเลยนะครับ ว่าหลักการมันเป็นยังไงวิธีการถอดซ่อมถอดประกอบทำยังไงนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วิธีการ ถอดประกอบนะครับ ลองหาดูนะครับ รอบๆตัวมันเราจะเห็นว่ามันจะมีรอยขีดอย่างนี้ รอยขีดอย่างนี้ รอยขีดอย่างนี้นะครับ ลองหมุนดูนะครับ ปึ๊บด้านข้างมีไหมนะครับอ่าด้านข้างไม่มีซีลทึบหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้มีไหมนะครับ ซีลทึบหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีขีดๆเหมือนกันนะครับ เห็นป่ะ ก็ลองแงะๆดูนะครับ แงะได้ไหมลองกดๆดูนะครับเอากดไม่ได้ก็แสดงว่ามันเป็นรอยจากการผลิตนะครับ ทีนี้ จุดต้องสงสัยของเราคือไอ้ขีดตรงเนี้ยมันน่าจะแกะออกได้ไหมนะครับ แต่ถ้า พลิกคว่ำพลิกหงายดูแล้วไม่มีรอยขีดเลยนะครับ หรือลองเอาไอ้เนี่ยกดๆดูนะเนี่ยเห็นป่ะ กดๆดูมันก็จะยุบนะครับ อันนี้แสดงว่ามีแนวโน้มว่าน่าจะแกะได้ แต่กดดูแล้วแข็งเป๊กเลยนะครับ อันนั้นน่าจะใช้กาวอัดหรือใช้ความร้อนซีลมาไม่ให้เราแกะซ่อมนะครับอ่ะมาลองดูตัวนี้นะครับ วิธีแกะนะครับ งัดเลยนะครับ งัดขึ้นมาหนึ่งข้าง งัดขึ้นมาสองข้างนะครับ แล้วเราก็งัดตัวนี้นะครับปึ๊บออกมานะครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมแกะออกมาแล้ว ขานะครับ เดี๋ยวให้ดูขาก่อน สายไฟต่อเข้าไปสามเส้นนะครับ มีขาอยู่ข้างในสามเส้นเหมือนกัน แจ็คตัวนี้ต้องต่อให้ถูกทางนะครับ connector มันเนี่ย ฝั่งหนึ่งมันปีหยักๆเข้าไปนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเรียบ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเรียบ ฝั่งหนึ่งมีร่องหยักๆนะครับ แต่ของจีนนะครับมันไม่ได้มาตรฐาน เราจะเสียบฝั่งไหนมันก็เข้าได้นะครับ แต่เวลาประกอบจริงๆ ขอให้ประกอบให้ถูกทางนะครับ เนี่ยไอ้ฝั่งร่องหยักๆ เราก็เสียบเข้าไปที่มันที่มีร่องอยู่ข้างล่างนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้พอเราแกะออกมาปุ๊บ หลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ ดูหลักการทำงานมันก่อนนะครับ ว่าไอ้สายสามเส้นเนี่ยสรุปแล้วสายไหนต่อสายไหนนะครับ แกะออกมานะครับตอนประกอบให้ดูในระนาบมุมกล้องไหนมันจะเห็นชัด อ่ะเอาเส้นนี้เป็นระนาบแล้วกันนะครับปึ๊บนี่ มันจะประกอบมาชนกับตรงนี้ ใช่ไหมเป็นเส้นเดียวกันนะครับเส้นนี้ถึงตรงนี้ ที่ผมให้ดูตรงนี้คือดูไอ้ปุ่มปุ่มสามปุ่มนี้นะครับ ตอน มันยาว อย่างนี้นะครับเวลาเรากดใช้งานมันจะสั้นใช่ไหม พอตอนมันยาวปุ๊บ ตัวนี้มันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ ไอ้ปุ่มสองปุ่มเนี้ยมันจะอยู่ระนาบนี้นะครับลองไล่ตามนะครับอยู่อยู่ระนาบนี้ ปุ่มกลางมันจะวิ่งมาแตะขากลาง เมื่อเราจ่ายไฟหรือจ่ายสัญญาณมาที่ขากลางนะครับขากลางตัวนี้เป็นสีแดง สมมติผมจ่ายไฟมาที่ขาสีแดงนะครับ มันจะวิ่งเข้ามารอที่ปุ่มนี้ แต่มันจะกระโดดมาขาด้านข้างไม่ได้เพราะว่า ขาด้านข้างมันต้องมาแตะตรงไอ้ปุ่มสองปุ่มนี้นะครับขาสองปุ่มนี้มันลอยอยู่ตรงนี้มันยังไม่ถึงกัน เมื่อไหร่ที่เรากดตัวนี้เข้าไปนะครับเปี้ยะนะครับ ปุ่มนี้หดสั้น เดี๋ยวนะมันต้องกดเข้าไปนิดนึงนะครับ อ่ะ ปุ่มนี้หดทำงานแล้วนะครับ มุมไหนดีอ่ะมุมนี้ ปึ๊บ จากที่มันลอยอยู่ จากที่มันลอยอยู่ตรงพลาสติกสีดำนะครับเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ไอ้ปุ่มสองปุ่มเนี้ยมันวิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วอยู่ระนาบเดียวกันแล้วนะครับอยู่ระนาบเดียวกันกับขาด้านข้างแล้ว ไฟบวกขาสีแดงที่เราต่อมารออยู่มันจะวิ่งมารออยู่ตรงนี้ตอนนี้มันวิ่งแผ่ซ่านรอบไอ้แผ่นทองเหลืองนี้แล้วนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่ปุ่มเล็กๆตัวนี้เพื่อจ่ายออกไปขาด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรากด กดเข้าเนี่ย สายทั้งสามสายนะครับจะวิ่งถึงกันหมด นะครับไม่ว่าเราจะจ่ายจ่ายสัญญาณมาขาไหนจ่ายไฟมาขาไหนก็ตามจ่ายขาริมขาริมตรงนี้ไอ้ปุ่มนี้ก็วิ่งมาขากลางตรงนี้จากขากลางก็จะวิ่งมาปุ่มนี้ ซ้ายขวาก็ถึงกันหมดกลางก็ถึงกันหมดนะครับหรือจ่ายขาล่างเนี่ยข้างบนมันก็จะวิ่งถึงกันหมดมันจะวิ่ง สัญญาณหรือไฟมันจะวิ่งแผ่ซ่านทั่วแผ่นทองเหลืองตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลักการทำงานคือกดติด สายทั้งสามเส้นจะถึงกันหมด พอกดอีกทีนึงนะครับกดปุ๊บให้มันเด้งออกกดอีกทีนึงให้มันเด้งออก ไม่ว่าเราจะจ่ายสัญญาณมาขาไหนก็ตามดูให้มันเป็นระนาบนะครับ พอมันเด้งออกปุ๊บ ปุ่มนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วมันลอยแล้วนะครับเป็นพลาสติกแล้ว จ่ายมาตรงนี้มันก็กระโดดมาขาอื่นไม่ได้จ่ายมาขากลางมันก็วิ่งแผ่ซ่านอยู่บนนี้ มันก็จะวิ่งกระโดดออกไปหาเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนอยู่ตรงพลาสติกสีดำตรงนี้ ขาล่างก็เช่นเดียวกันนะครับจ่ายมารอมันก็วิ่งมาหาตัวอื่นไม่ได้เพราะว่ามันลอยอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากดออกอย่างนี้ แล้ววัดสองขาไม่ว่าคู่ไหนก็ตามบนล่างหรือ ล่างกับข้างเนี่ยตรงกลางกับด้านข้างเนี่ยวัดคู่ไหนก็ตามสามขาเนี่ยแล้วมันตีดถึงกันเนี่ย แสดงว่า ไอแผ่นเนี่ยมันมันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามาสะกิดมันเข้ามามาแตะกันนะครับ มันมีวงจรบางอย่างเนี่ยมีการ arc มา spark มาแตะถึงกันนะครับ สรุปง่ายๆคือ ถ้าเรากดออก นะครับ ขาทั้งสามขาวัดโอห์มต้องไม่ถึงกันนะครับมิเตอร์ต้องไม่ร้อง เมื่อไหร่เรากดปุ๊บ ขาทั้งสามขาต้องร้องนะครับตีดถึงกันจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็คให้ดูนะครับ ตั้งย่านโอห์มนะครับ ตั้งย่านเสียง เอ่อจากก่อน จากก่อนนะครับอ่าจากต้องไม่ดังสักขาเลยนะครับอ่าเช็คก่อน อ่าอันนี้คือถ้าแตะจะดังนะครับ ขาวแดง ขาวน้ำเงิน แดงน้ำเงิน ปึ๊บ ปึ๊บนะครับแดงน้ำเงินไม่ติดน้ำเงินแดงน้ำเงินขาวไม่ติด แดงขาวแดงน้ำเงินเงียบหมดนะครับแต่ถ้ากดเข้าไปปึ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องถึงกันหมดนะครับขาวแดง ติดนะครับ ขาวน้ำเงิน แดงขาวแดงน้ำเงิน น้ำเงินแดงน้ำเงินขาวนะครับทุกขาถึงกันหมดนะครับกดอีกทีนึงปล่อยดับนะครับนี่คือวิธีการเช็คนะครับว่ามันทำงานหลักการทำงานมันเป็นยังไงแล้ววัดมัน ทำงานปกติหรือไม่นะครับทีนี้เอาไปลึกเข้าไปอีกนะครับ วิธีการซ่อมถ้าเกิดตรงนี้มันเสีย มันช็อตแล้วก็หาอะไรมาขัดนะครับหรือถ้ามันละลายมันไหม้ก็อาจจะ ต้องซื้อใหม่นะครับ กลไกข้างในนี้นะครับเป็นยังไง มันจะมีสปริงนะครับดูข้างล่างนะเห็นอะไรยื่นๆออกมานี้ ไหมครับปึ๊บมันจะมีเดือยอยู่ข้างล่างนะครับสปริงเราก็คีบออกมาก่อนนะครับมีสปริงสองตัว สปริงสองตัวใส่ไม่ยากนะครับสปริงไม่ได้แข็งมาก นะครับจากนั้นนะครับกดมันลงมา แล้วเราก็คีบตัวสวิตช์มันออกนะครับ ตัวยากมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ นี่เห็นไหม ข้างล่างมันอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าแกะออกมาแล้วมันกระเด้งกระดอนเนี่ยดูลักษณะวิธีการติดตั้งของมันนะครับมันจะมีเหล็กรองอยู่ข้างล่างนะครับเหล็กสีเงิน กับอันนี้เป็นเหล็กสีทองเหลืองนะครับดูให้ดีมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับทิ่มเข้าไป อย่างนี้นะครับมันก็จะวิ่ง วิ่งวิ่งอยู่บนรางของมันอย่างนี้ นะครับนี่คือวิธีการประกอบนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยข้างล่างนะครับมันก็จะวิ่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ใต้เนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับแป้นมันมีโอกาสอาร์คนะครับมีโอกาสไหม้เราก็ลองถอดออกมานะครับวิธีการถอดก็ ถอดตรงนี้ออกมานะครับปึ๊บมีสปริงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่มีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวสวิตช์มันก็เป็นเขี้ยวล็อกอย่างนี้นะครับ หรือมาถึงตรงนี้น่าจะไปต่อได้แล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้รื้อให้ดูนะครับสำสำหรับคนที่รื้อออกมาแล้วไอ้ตัวนี้มันกระเด้งกระดอนนะครับแล้วไม่รู้ว่ามันมันอยู่ยังไงกันแน่นะครับ วิธีใส่กลับคืนนะครับ ใส่กลับเข้าไป ชึบนะครับนี่ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ บางทีมันขัดตัวนะครับมัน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 ไม่เด้งอ่ะเนี่ยมันอยู่เงี้ยแล้วมันต้องแบบ เนาะ มันต้องให้ตัวมันต้องเด้งได้นะครับเพื่อ มันจะเด้งขึ้นมากด กดกับตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะเนี่ยมันจะขึ้นมา หน้าสัมผัสมันจะขึ้นมาถึงกันนะครับ ประกอบกับคืนเข้าไปนะครับปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับ เอานิ้วกด กดกดดูนะครับแล้วดันออกมาเนี่ยมันล็อกไหมนะครับถ้าล็อกนี่แสดงว่าตัวข้างล่างเข้าเข้าล็อกนะครับกดเข้าไปอีกทีนึงต้องยาวกดเข้าไปสั้นกดเข้าไปยาวโอเคอันนี้ลงล็อกแล้วนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับกดให้มันยาวแล้วเราก็เอาสปริงใส่เข้าไป ปึ๊บอืม นะครับ สปริงไม่ได้แข็งอะไรนะครับใส่ง่ายๆ ปึ๊บอืม ลองกดดูอีกทีนึง โอเค เนี่ยนะครับอยู่ลักษณะนี้ ปึ๊บ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้นะครับ ประกอบกลับเข้าไป เอาล็อกนะครับ ปึ๊บนะครับ ต่อสายให้ถูกทางนะครับเห็นไหมเอ่ย คือ มันจะมีฝั่งที่ฝั่งแคบกับฝั่งกว้างนะมันมันไม่ได้อยู่กลางกลางทีเดียวนะครับถ้าเรา ต่อสลับทางขามันอาจจะไม่ถึงกันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ของจีนนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบางทีขามันก็หลวมนะครับ อ้าว ต่อเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับวิธีการต่อ สามเหลี่ยมขึ้นข้างบนนะครับสายอยู่ลักษณะนี้ ต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหม นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาลองเช็คตัวนี้ที่เราเพิ่งประกอบเข้าไปนะครับอ้าวลองกดเพื่อ ชึบอ่าวัดนะครับปีดไหม โอเค ถึงกันหมดนะครับ ขาวแดง เดี๋ยวนะปีดเปล่า โอเค อันนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีปัญหานะครับ ขาวน้ำเงิน ขาวแดงเนี่ยไม่ถึง ตรงกลางไม่ถึงเนี่ยตรงกลางไม่ถึง เนี่ยต้องมากดสวิตช์ตรงนี้ช่วยนะครับขากลางไม่ถึง น้ำเงินแดง ขาแดงเนี่ยลอยแล้ว เนี่ยน้ำเงินแดงไม่ถึง น้ำเงินขาวอ่าน้ำเงินขาวเนี่ยขาข้างถึงกันนะครับ ทีนี้มาดูกรณีนี้เลยนะครับแต่ถ้าลองจาก กดจากปุ๊บขาข้างนะครับ ขาวกับน้ำเงินเนี่ย ต้องไม่ถึง สักถึงอีก ขาข้างอ๋อแสดงว่าถ้ากรณีนี้กดจากแล้วยังถึงเนี่ย แสดงว่ามัน มันวิ่งมาแตะมันวิ่งมาแตะนะครับมันวิ่งมาชน จริงๆกดจากแล้วมันต้องไม่ชนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า เราประกอบผิดไหมนะครับหรือมันเสียมาจากโรงงานคือตัวเนี้ยมันเสียมาจาก มันเสียมาจากโรงงานนะผมก็เลยแกะออกมาซ่อมนะครับก็เลยอัดคลิปให้ดูด้วยนะครับว่า วิธีการประกอบวิธีการใส่มันเป็นยังไงนะครับ หลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับปึ๊บ ตัวนี้แหละนะครับตัวปัญหา หรือว่าผมใส่อันนี้กลับทางวะ เออมันต้องอยู่อย่างนี้เนาะขากลางมันต้องอยู่ข้างล่าง เออน่าผมน่าจะน่าผมน่าจะใส่กลับทางนะครับ <laughs> เลยได้เป็นเคสตัวอย่างเลย ใช่ป่ะเดี๋ยวลองย้อนวิดีโอไปดูอีกทีนะครับผมน่าจะใส่สลับทางนะ สปริงเข้าไปนะครับนี่นะขากลางต้องอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเวลามันประกอบปุ๊บเนี่ยในระนาบเนี่ยไอ้ปุ่มๆมันจะต้องลอยมาขึ้นมาอยู่ตรงพลาสติกสีดำนะครับ ถ้าผมใส่สลับกันปุ๊บ ไอ้ปุ่มๆจะลงมาอยู่ข้างล่าง และสายไอ้ ลายซ้ายขวาเนี่ยมันจะถึงกัน ที่ผมวัดเมื่อกี้ ที่ขาวกับน้ำเงินเนี่ยกดออกกดจากแล้วมันยังตีดถึงกันครับแสดงว่า ขาด้านข้าง ผมต่อสลับทางกันอ่ะมาลองอีกทีนะครับ ทีนี้ด้านข้างต้องไม่ถึงแล้วนะครับต่อสาย อ่ะฝั่งนี้ เกียะนะครับ วัดโอห์มโอเค กดจากแล้ว ขาวน้ำเงินต้องเงียบ โอเคกดต่อ ถึงนะครับ อ้าว แดงน้ำเงิน แดงขาว โอเคคู่แดงผ่านนะครับ น้ำเงินแดง น้ำเงินขาว แดงผ่านน้ำเงินผ่านขาว ขาวแดง ขาวน้ำเงินโอเคกดจากนะครับ กดจากขาว ขาวเงียบ แดง แดงเงียบ โอเคน้ำเงิน โอเคน้ำเงินเงียบโอเคตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ เออนี่วิธีการประกอบที่ถูกต้องอ้าว ไอ้นี่ ขามันหลุดออกมานะครับ ขารองด้านล่างมันหลุดออกมา ดูเพลินๆไปนะครับวิธีการซ่อมพวกนี้นะครับ หลักใหญ่ใจความมันก็ไม่มีอะไรละเนี่ยนะครับ ถ้าขารองมันหลุดออกมาไปไหนแล้ว ชืบนะครับ วางให้ดี ปึ๊บ นะครับ ใส่ถูกทางนะครับตัวนี้ ใส่ฝั่งยึกยือยึกยือลงไปนะครับโอ้ระวังหาย อืม โอเค มันต้องวิ่งได้นะครับซ้ายขวา ใส่สวิตช์เข้าไป ชึบอืมลองกดดูนะครับ อ่ากดอยู่ สั้นยาวโอเคใส่สวิตช์เข้าไปครับใส่สปริงเข้าไป ชึบ ชึบ อืม อืม ปิดครับ นะครับปิดให้มันลงล็อกพอดี นะครับ ต่อสาย โอเคนะครับสายเหมือนกันหมดไหม ที่ผมต่อนะครับ แหลมๆขึ้นมาข้างบน นะครับ น้ำเงินอยู่ซ้ายแดงตรงกลางขาวอยู่ด้านขวานะครับเหมือนกันหมดอ่ะ มาลองวัดดูนะครับ กดจากนะครับออฟอยู่นะครับเอาขาวก่อนเงียบ ขาวเงียบนะครับ น้ำเงินเงียบ ไอ้แดงเงียบ น้ำเงินเงียบนะครับทีนี้กดต่อนะครับน้ำเงิน คู่น้ำเงินโอเค คู่แดง คู่แดงนะครับ คู่ขาว โอเคกดจากดู โอเคเงียบนะครับ โอเคผ่านแล้วนะครับสามตัวนี้ของผม ไฟฉุกเฉิน ไฟผ่าหมากนะครับใครที่ข้องใจวิธีการทำงานนะครับว่ามันทำงานยังไงแล้วมันถอดซ่อมยังไงนะครับ หลักการง่ายๆคือ ถ้ามันยาวนะครับ สายทุกเส้นจะจากกันหมด ถ้ากดเข้าไปแล้วมันสั้นๆอย่างนี้สายทุกเส้นจะต่อถึงกันหมดนะครับเท่านั้นเอง กดติด กดดับกดติดกดดับนะครับอันนี้คือสวิตช์ของมันนะครับ